พาวามาอยู่ที่ร้านจงเจริญหมูกระทะ ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนเลย และจะบอกว่าทำเลดีมากติดกับปั๊มปตทเลย หาง่ายมากป้ายเด่นมาก พาเข้ามาดูในร้านกัน โอ้โห กว้างขวางมาก และแกดูในราคา 200 กว่าบาท น้ำเครื่องดื่มและของหวานสารพัด และในราคานี้แถมมีกุ้งด้วยนะจ๊ะ ผักเครื่องเคียงต่างๆ ก็มี ของทอดมีหยก ลาบหมูยำก็มีนะ ทางร้านมีกุ้งดองซีอิ๊วทานคู่กับผัก green oak และ red oak ด้วย กินแบบสไตล์เกาหลีห่อแล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด และจะบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับห่อสามชั้นด้วยผัก green oak และ red oak ย่างเกรียมๆหอมๆนะ กินแบบสไตล์เกาหลีคืออร่อย หมูหมักทางร้านที่ร้านหมักเองเลย มีทั้งหมูพริกไทยดำหมูนุ่มหมูน้ำผึ้งทางร้านมีบริการเตาฟรี2เตามีทั้งเตาหมูกระทะเตาย่างด้วย และน้ำจิ้มมีให้เลือกถึง 4 แบบ เราก็กินน้ำจิ้มสูตรเราสูตรเดิมไปเลยจ้าตักผสมกันแบบนี้ เพิ่งเคยเห็นหมูกระทะมีน้ำจิ้มถั่ว และมาเห็นตอนนี้ก็หิวอีกแล้วว่า และบอกเลยย่างไม่ทันเตาร้อนเร็วมาก ประเดิมด้วยที่ลาบ